ไหนๆกูจะด่าแล้วนะกูด่ายาวเลย กูเห็นมีคนหนึ่งเอากูไปด่า แล้วด่าถึงคุณแพรรี่ด้วย คงจะมีประเด็นจากออกโหนกระแสล่าสุด แล้วก็ด่าว่ากูกับคุณแพรรี่เนี่ยมีใครเคยเห็นไอ้สองคนเนี่ยใส่บาตรบ้าง วันวันจ้องแต่จะทำลายพระศาสนาวันวันจ้องแต่จะทำลายพระ มึงดูฟังมันพูดนะ มันถามกูว่าเคยใครเคยเห็นสองคนนี้ใส่บาตรบ้าง มึงหัดแหกหูแหกตาดูบ้างนะกูใส่บาตรเป็นประจำ วันนี้กูก็ไปใส่บาตรมา เมื่อสองสามวันก่อนกูแหกขี้หูขี้ตาไปใส่ยันอุดรธานี ออกจากบ้านทุ่มหนึ่ง ไปถึงอุดรหกโมงเช้าหกโมงครึ่ง กูใส่บาตรอยู่สนทนาธรรมกับหลวงพ่อตอนเย็นกูกลับบ้านมึงดูความมานะกูในการไปใส่บาตรใส่บาตรกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้กูจะให้แอดมินเฮ้ยแอดมินอยู่ปะวะ แอดมิน เฟซบุ๊ก อะฝากลงรูปอาจารย์ เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่ไปใส่บาตรหลวงพ่ออินทวายให้ด้วย ต่อจากนี้เดี๋ยวกูจะมีภาพอะไรต่างๆนะเวลากูไปไหนกูจะถ่ายรูปเป็นลงกูจะถ่ายรูปลงให้ดู มันมีวิดีโอด้วยนะรู้สึกจะมีวิดีโอด้วยไม่แน่ใจว่ามันสามารถลงภาพกับวิดีโอพร้อมกันได้ไหม มึงฟังกูดีๆนะ เพราะกูอ่ะเป็นคนไม่ค่อยลงอะไรเลย มึงสังเกตได้เลยในเพจ เฟซบุ๊ก ที่กูลงทุกอย่างจะเป็นวิดีโอทั้งหมด แต่ไม่เคยมีรูปกูเลย นานๆทีจะมีทีหนึ่งเช่นภาคปฏิบัติเดือนละครั้งที่จะลงรูปแต่เดี๋ยวหลังจากนี้กูจัดให้ กูจะลงให้ฉ่ำเลย กูจะดูซิมึงจะเอาอะไรมาด่ากูได้ว่า กูไม่เคยเห็นที่คนนี้กราบพระเลยไม่เคยเห็นที่คนนี้ใส่บาตรพระเลยไม่เคยเห็นที่คนตื่นทำมีอาจารย์เบียร์เนี่ยไปทำบุญที่วัดเลยไม่เคยเห็นมันไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เลยเห็นแต่มันเนี่ยกราบตัวเองเคารพตัวเองตั้งตัวเองเป็นศาสดาเดี๋ยวกูจะลงให้ฉ่ำเลย กูจะให้มึงเห็นว่ากูไปวัดบ่อยขนาดไหนกูทำบุญหนักขนาดไหน วันนี้กูเอาเงินส่วนตัวกูถวายหลวงพ่ออินทวายหนึ่งหมื่นบาท เงินกูเองถวายหนึ่งหมื่นบาทมึงทำได้อย่างกูหรือเปล่า ทำให้กูดูหน่อยสิ มึงรู้ไหมว่ากูใส่บาตรครั้งหนึ่งกูเสียเงินในการใส่บาตรกี่บาท ไปหลวงพ่ออินทวายล่าสุดที่กูไปอุดรธานีมากูถวายเงินร่วมสมทบกับกฐินของวัดป่านาคำน้อย กูสละเงินตัวเองห้าหมื่นบาท มึงทำได้อย่างกูหรือเปล่า เดี๋ยวกูจะลงให้ฉ่ำเลยให้มึงเห็นเลยว่ากูน่ะทำแต่กูไม่เคยประกาศ ไม่เหมือนมึงเที่ยวประกาศโอ้อวดสันดานตัวเอง ว่าตัวเองทำบุญอย่างนั้นทำบุญอย่างนี้มึงไปดูในเพจ เฟซบุ๊ก ได้เลยกูไม่เคยลงอะไรว่ากูทำอะไร อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องส่วนตัวที่กูสละเองทำเองกูไม่เคยลงโพสต์ให้ใครดูเลยแต่จากนี้กูจะโพสต์เพราะอะไรกูจะเอาโพสต์นั่นน่ะตีปากมึง กูจะอวดแล้วกูจะเริ่มอวดแล้วเดี๋ยวกูจะอวดให้ฉ่ำเลย อ่า กูจะฟาดปากมึงกูจะฟาดหน้ามึงให้หงายไปเลย เที่ยวโอ้อวดด่าทอต่อว่าชาวบ้านว่าไม่เคยไม่เคยเห็นมันทำอย่างนั้นเลยไม่เคยเห็นมันทำอย่างนี้เลยมึงไม่เห็นไม่ได้แปลว่ากูไม่ทำพวกมึงจำไว้นะสันดานคนชั่วๆเร็วๆในยุคปัจจุบันน่ะมันชอบตัดสินตัวมึงจากความเกลียดชังมันตัดสินตัวมึงจากความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายมันตัดสินมึงจากเฉพาะที่มันเห็นและมันตัดสินมึงจากเฉพาะในสิ่งที่มันอยากจะเห็นเท่านั้น มึงจำไว้นะแม้มันพยายามแม้มันเห็นความดีงามของมึงแค่ไหนก็ตามมันจะพยายามหลับหูหลับตาทำตัวตาบอดเอาไม้จิ้มลูกชิ้นเนี่ยทิ่มตาตัวเองให้ตาบอดในขณะที่มึงทำดี แต่ในขณะที่มึงทำชั่วมันจะล้างตาด้วยน้ำเกลือสะอาดมากมันจะผึงตามันจะใส่แว่นขยายมันจะใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องความเลวความชั่วของมึงเสมอ เพราะมันอยากได้ในสิ่งที่มันต้องการเท่านั้น มึงดูเอาสันดานคนในโลก กูทำทุกอย่างด้วยความหลบความซ่อนเพราะกูไม่ต้องการโชว์โอ้อวดในสิ่งที่กูทำจะเป็นความดีแค่ไหนพระพุทธเจ้าสอนกูว่าไม่จำเป็นต้องพูดให้คนอื่นรู้ ไม่จำเป็นต้องบอกให้ใครเข้าใจ แต่ความเลวความชั่วต้องพูดต้องบอกให้สิ้นเนื้อประดาตัวว่าตัวเองเคยทำชั่วทำเลวอะไรมา นั่นคือเหตุผลว่าเวลาใครลงรูปอะไรกูเลยไม่เคยให้ใครเอารูปลงในเพจ Facebook เลยแม้แต่ตัวกูเองกูก็ไม่เคยลง ไปทำบุญที่ไหนไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ไหนไปเคารพนบนอบต่อใครกูไม่เคยลงรูปเลยมีแต่อัดวิดีโอลงเพราะอะไรเพราะเห็นแก่ประโยชน์ ในการพูดธรรมพวกมึงจะมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมได้ด้วย แต่เรื่องรูปกูไม่เห็นประโยชน์มันเห็นแค่รูปกูเลยไม่อยากลง มีแต่ความโอ้ความอวดกูเลยไม่ลง เลยมีคนสันดานเลวสันดานชั่ว มาอ้างว่ากูทำลายศาสนาเพราะกูไม่เคยเห็นกูใส่บาตรเลยมึงถามลูกศิษย์กูสิ เวลากูใส่บาตรกูถอดสังขารกูขนาดไหนนู่นกูไปใส่ยาพุทธมณฑลสายสาม ขับรถชั่วโมงครึ่งแหกขี้หูขี้ตาตื่นตั้งแต่ตีสี่มึงดูกูกูใส่บาตรกระเสือกกระสนขนาดไหน เพราะกูอยากเลือกเนื้อนาบุญกูอยากใส่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วกูไปเดือนละครั้ง มีบางช่วงบางคราวเท่านั้นที่กูเหนื่อยมากกูเลยไม่ได้ไป กูเหนื่อยมากนะช่วงนี้เมื่อเช้ากูก็ยังแหกขี้หูขี้ตาไป แต่มึงกลับบอกว่ากูไม่เคยใส่บาตรไม่เคยกูใส่บาตร เลยคิดเอาเองว่ากูเนี่ยเป็นคนทำลายศาสนา กูจึงด่ามึงว่ามึงน่ะมันชั่วมันเลว เพราะมึงไม่หยิบเอาความดีของกูมาพูดมึงหยิบแต่เอาความเลวความชั่วของกูมาพูด กูสอนพวกมึงทุกคนนะกูไม่ได้สอนคนใดคนหนึ่งพวกมึงน่ะจำไว้ จำไว้ทุกคน เวลามึงมองใครมึงต้องมองส่วนดีของเขา พระพุทธเจ้าสอนให้ทุกคนมองส่วนดีของคนคนอื่นแต่มองส่วนเลวของมึงน่ะเยอะๆแต่ในโลกนี้กลับตาลปัตรกันไปหมดพวกมึงเลือกที่จะมองแต่เรื่องเลวๆชั่วๆของชาวบ้าน แต่คิดแต่จะเลือกมองเฉพาะความดีของตัวเอง คนที่ด่ากูก็เหมือนกันนะเรียกตัวเองว่าเป็นผู้สอนธรรมะแต่มึงเลือกที่จะดูแต่ความผิดของชาวบ้านไม่ดูความผิดของตัวเอง มั่นใจว่าตัวเองเก่งฉกาจฉกรรจ์ไม่มีอะไรพูดผิด ก็โถนตีปากแล้วกูบอกก่อน พวกมึงจำไว้นะอย่าทำสันดานเลวๆชั่วๆแบบนี้มึงเข้าใจกูหรือยังว่าทำไมกูชอบด่า ทำไมกูต้องด่าจะใช้คำว่าชอบไม่ได้เพราะความเป็นจริงกูไม่ได้ชอบด่า ใครมาเจอตัวกูจริงๆเนี่ยกูไม่ด่าแล้วแล้วกูไม่ชอบการด่าด้วยกูชอบการพูดพูดดีๆด้วยซ้ำแต่เพราะมันมีคนสันดานประเภทนี้กูจึงต้องด่าด่าเพื่อดุด่าว่ากล่าวด่าเพื่อตำหนิติติงตามธรรมด่าเพื่อสอนเพื่อให้มึงเนี่ยเลิกทำสันดานเร็วๆชั่วๆแบบนี้ ความดีคนอื่นดูเยอะๆ ความชั่วมึงน่ะสำลอกออกมามากๆความดีมึงน่ะเก็บซ่อนเร้นเงียบๆแต่ความชั่วหยาบของมึงน่ะประจานออกมาเยอะๆ